ในประเทศไทยนะคะ กลิ่นโคไพบ้าขึ้นทะเบียนเป็นแบบเครื่องสำอางค่ะ และมีวิธีการใช้ก็คือการทานะคะ และเราก็ควรจะต้องเจือจางกับน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมัน carrier oil อื่นๆก่อน อัตราส่วนที่แนะนำนะในการเจือจางก็ใช้น้ำมันโคไพอิบ้าหนึ่งหยดนะคะ ต่อน้ำมัน carrier oil หรือน้ำมันมะพร้าวนะคะ สามถึงห้า หยด และถ้าเพื่อนๆรู้ตัวดีอยู่แล้วนะว่าตัวเองมีผิว sensitive นะคะ ก็ควรจะต้องเจือจางนะคะ น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมัน carrier oil ให้มากกว่า ห้า หยดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆเอง ปอแนะนำเลยว่าให้เพื่อนไปดูนะคะ คลิปนะคะ Active นะคะ ที่มีอยู่ในกลิ่นโคไพบ้าก่อน เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะในกลิ่นโคไพบ้านะคะ จะทำให้เรามีผิวนะคะที่มีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ เพราะในโคไพบ้านะมี Active ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Beta Caryophyllene ค่ะ Beta Caryophyllene ตัวนี้จะไปช่วยบรรเทาอาการอักเสบต่างๆนะคะ ฟื้นฟูระบบต่างๆในร่างกายนะคะ และช่วยปรับสมดุลระบบต่างๆในร่างกายด้วยนะคะ และสำหรับ สิบ วิธีนะคะในการใช้กลิ่นโคไพบ้านะคะ วิธีแรกเลยก็คือเพื่อนๆเอาไปหยดในเครื่องกระจายกลิ่นนะคะ สูดดมนะคะ เพราะว่ากลิ่นของโคไพบ้านะจะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ กลิ่นเขาจะออกเป็นแนวยางไม้นะคะ แต่ว่ามีความนุ่มนวลนะคะ ก็ปอก็อยากให้เพื่อนๆไปลองดูนะคะ เพื่อนๆเวลาที่นั่งทำงานแล้วรู้สึกเอ่อเมื่อยล้านะคะ เพื่อนๆก็อาจจะหยดโคไพบ้านะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าว น้ำมัน carrier oil อื่นๆ และผสมกับกลิ่นเปปเปอร์มินต์ด้วยก็ได้นะคะ เอามาถูนวดบริเวณต้นคอแบบนี้นะคะ ก็ทาคอบ่าไหล่นะ และน้ำมันที่เหลือเพื่อนๆก็เอามาสูดดมได้นะคะ ก็จะทำให้ทั้งสดชื่นแล้วก็ทั้งผ่อนคลายไปในตัวค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถจะเอาโคไพอิบ้านะคะ ผสมกับโลชั่นนะคะ ในการทาบำรุงผิวกายได้เช่นเดียวกัน แต่ปอมี trick เล็กน้อยนะคะกลิ่นโคไพบ้าเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีเป็นแบบ base note นะ เขาจะระเหยช้าถ้าเปรียบเทียบในตระกูลคล้ายๆกับน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะอยู่ใน base note แล้วก็แนะนำเลยว่าเพื่อนๆอาจจะไปผสมกับกลิ่นโรมันคาโมไมล์ก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาที่ทาก่อนนอน ก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็กลิ่นก็จะติดตัวได้นานขึ้นนะคะ และโคไพบ้าสามารถจะเอาไปผสมกับกลิ่น Deep Blue นะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำมันมะพร้าว น้ำมัน carrier oil นะคะ ในการถูนวดนะคะ บริเวณที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ เพราะทั้งโคไพบ้าและก็ Deep Blue นะคะ เวลาที่ผสมรวมกันแล้วเนี่ย เขาจะมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ ในการช่วยในการผ่อนคลายนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามได้นะ และโคไพบ้าสามารถจะเอาไปผสมกับ ครีมมอยเจอไรเซอร์ที่เพื่อนๆมีนะคะบำรุงผิวหน้าเพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยมีสุขภาพดีได้เลยค่ะและเวลาที่เราเกิดร้อนในนะคะเพื่อนๆก็อาจจะเอาโคไพบ้านะคะหยดลงน้ำนะคะแล้วก็กลั้วคอนะคะแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วเวลาที่อาจจะมียุงกัดนะคะก็มีอาการคันนะคะก็เพื่อนๆก็ใช้โคไพบ้าเนี่ยค่ะก็ทาบริเวณที่คันตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันแต่ปอมีทริคเล็กน้อยนะปอก็จะใช้กลิ่นโคไพอิบ้านะคะผสมกับกลิ่นแพชโชลี่นะคะก็ทาก็จะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยดูสุขภาพดีมากๆเลยค่ะพวกรอยดำนะคะจากยุงกัดเนี่ยก็จะค่อยๆจางลงนะคะและเวลาที่เพื่อนๆอาจจะนั่งทำงานแล้วก็ปวดบั้นเอวนะคะหรือบางครั้งเวลาที่เราตื่นเช้ามาแล้วเรารู้สึกว่าไม่สดชื่นเลยนะคะก็ปออยากจะให้เพื่อนๆลองวิธีนี้นะคะก็เอาโคไพบ้านะคะผสมกับน้ำมัน carrier oil นะคะแล้วก็มาทาตรงบั้นเอวนะคะก่อนนอนก็ได้นะคะอันนี้ก็เวลาที่ตื่นเช้ามาเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าอาการของเพื่อนๆเนี่ยสุขภาพของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะและก่อนนอนนะคะปอก็ยังมีอีกทริคหนึ่งนะคะก็คือเพื่อนๆหยดโคไพบ้าผสมกับน้ำมันมะพร้าวน้ำมัน carrier oil นะคะถูบริเวณนิ้วแบบนี้นะคะแล้วก็นวดบริเวณตรงกลางกระหม่อมแบบนี้นะคะและหลังจากนั้นน้ำมันที่เหลือเนี่ยก็มานวดหู นะคะแล้วก็อาจจะเติมน้ำมันมะพร้าวเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เอามานวดที่ฝ่าเท้าก่อนนอนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและสุดท้ายแล้วนะคะเวลาที่ เพื่อนๆต้องการจะบำรุงผิวส่วนตรงไหนนะคะก็สามารถจะเอาโคเพบ้านะคะผสมกับน้ำมันมะพร้าวแล้วก็นวดบริเวณนั้นได้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิบวิธีนะคะในการใช้กลิ่นโคเพบ้านะคะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ลองปรับประยุกต์ใช้ในสไตล์ของเพื่อนๆเองนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้น้ำมันกลิ่นโคพาอิบ้าค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ